เป็นมีบ้าน นานวิ่งแล้วครับนะ ส่งสายนิดนึง เสียเอาได้ปะล่ะอู้ยาวเลยยาวเลย เบิ่งดูยาวยาวยาวเลยยาวเลย วัดเลยนะครับ โอ้โห โอ้โห ขาด ก็กับสวัสดีครับนานานักตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะขอมาย้ำดูหมายเดิมนะที่ ว่าวไปนะครับ ก็เปลี่ยนสายมาเป็นที่เรียบร้อยครับ ตอนนั้นรู้สึกว่าอ้าวปลาจิบ ไม่รู้ว่าปลาอะไร ก็ช็อคผมก็เหลือเป็นเส้นสุดท้ายแล้วครับแค่นี้ ประมาณสัก10เซน10-20 เซน นะครับเดี๋ยวลองวันนี้เวลา 17:38 น.นะครับนะ ป่ะเดี๋ยวเราลองไปดูกันว่า จะมีตัวหรือเปล่านะครับ ก็แต่ก่อนก็ อยู่แถวนี้แหละ นะครับ ทุกคน มีตัวกัดไหม ไม่รู้ว่ามีคนมาย้ำหมายนี้ก่อนหน้านี้หรือเปล่านะครับ ก็วันนี้มากับเหยื่อ Tailfrog mini นะครับนะ
พี่อยู่ฝั่งไหนเนี่ย
ได้ พี่ละยวนฟังทางบ้านพี่ละเดี๋ยวกำลังขี่ไปจังน้อยผุนละ
อ๋อโอเคครับว่าเดี๋ยวขี่เลยน้ำพอฟังนี่เขาเจ้าใส่ด่าง
ครับ อ๋อบ่
สีเงียบไปแล้วครับแม่นครับ
อ๋อโอเคโอเคครับผม
ใส่ด่างเต็มเลยพี่
<laughs> ติ่งนิดนึงครับนะ ครับเห็นไหม ก็ให้มีติ่งนิดนึงครับ โอเค โอ้ครับนักกองมาแล้ว ใช่ไหม โอ้ตัดผมไหมบ่
ครับ มาใจยังไป
แมนอยู่
ตอนนี้ได้บันทึกอะไรบ้างครับ
มันทึกอะไรอยู่
อ๋ออ๋อ ปิดก่อนแป๊บนึงเนี่ยว่าผมเที่ยวยังสู้ฟัง
เนี่ย มันต้องได้ไปหมายอื่น
อะไรครับ
มันต้องได้ไปหมายทางอื่น โอ้เจิดไหม เป็นมีบ้าน นานวิ่งแล้วครับนะ ส่งสายนิดนึง เสียเอาได้ปะล่ะอู้ยาวเลยยาวเลย เบิ่งดูยาวยาวยาวเลยยาวเลย วัดเลยนะครับ โอ้โห โอ้โหขาด
ยังสั่ง
ช็อกหรือเปล่า
บ่ได้บันทึกความนั่นน่ะ
บันทึกอยู่บันทึกอยู่ เฮ้ย โอ้
ไงเด้อเมื่อกี้นี่ปากคอ
อ๋อตอนแรกว่าสิตีไปเล่นๆ
สองพันสามแล้ว
ชอบขาดป่ะนี่
น่าสิตรงต่อช็อคมั้งครับขาด
สายขาด
อืม นี่ขาดง่ายแต่พี่
นั่นแหละ มันฮาหรือเปล่าเนี่ย โอ้
ไงอยู่ครับเมื่อกี้ไงแหละปลาคอไงพ่อเมื่อกี้นี่
ฟาดแลนปืดปืดเลยนะเมื่อกี้นี่ ระเบิดที่นี่บางส่งนี่
มันระเบิดง่ายแท้ มันถ้าเขาเหรียญจังหน่อยไปเลยครับมันค่อยสิระเบิด
เอออันนี้เพิ่งโหลดมาใหม่เลยดีไซน์นี่
ยี่ห้อนะครับฟอก
ชิป
ซิ
แกปเปอร์ โอ้เสียดายว่ะ
เมื่อกี้โทรอาจจะโทรฟรีเลยเมื่อกี้เนี่ย
โอ้แต่ว่าเฮา ฮะ
เมื่อกี้อาจจะโทรฟรีแล้วเมื่อกี้เนี่ย ผมไงได้เมื่อกี้ผมเห็นมันขินไงเนี่ย
เดี๋ยวพอเห็นเมื่อกี้นี่แต่ว่าได้ยินเสียงกัด
ผมเห็นนี่ผมเห็นบักไงเลย
บ่
แม่นครับแล้วบ่แม่นปลาโดพร้อม
โอ้มันหลากไหม เร็วน้ำ
หรืออาจเป็นปลาโดก็บ่ฮู้ แต่มันกินมันคือปลาโดเลยเพราะว่ามันนอนอยู่แหมมันซุบขึ้นเทิงไหมครับ ถ้าปลาโดมันสิผูกมันแบบ
ข้างข้าวเดี๋ยวย่างมาดอก
หาเกือบรูดนะครับยางต้องผมนะ
มันสิได้ใส่รุ่นอันเพิ่นบอกว่า ONC ว่าซั่นพี่อันนั้นเพิ่นบอกเพิ่นแนะนำแต่ว่าอันนี้ สายประหยัดนี่มัน300เมตรเนาะก็แบ่งใส่ทีละ40เมตร40เมตรนี่
น่าจะเป็นน้ำสาแหละพี่
นี่นะ เป็นน้ำสายระเบิดระเบิดดูขนาดพี่2ยังระเบิดเนาะ
เดี๋ยวน้องมาแป๊บนึง
ไปแล้วป่ะ
ครับเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
โอเคโอเค นิดนึงครับนั่นนะ จะมีตัวไหมมีกัดอีกไหม กัดอีกแล้วครับนั่นนะ กัดอีกอ่ะ เฮ้ยสุดยอดมาก ไปแล้วนะ ไปไหมไปไหม ลากลากครับลากลาก ลากอยู่ ผมวัดเลยนะ อะไรเนี่ย เฮ้ย ไม่นะ ขาดตรง ผมไม่เข้าใจจริงๆเลยครับนั่นนะ ผมมัดดีอยู่นะ ทั้งเบ็ดนะครับนั่นนะ โอ้ค้างคามากค้างคามากทำไมเล่นแบบนี้ จะให้ผมพูดยังไงนะ สองตัวก็สองตัวครับ ไม่ใช่มันจะตายได้เหรอ อะดรีนาลีนผมพุ่งพล่านเลยครับนะ สุดท้ายนี้งัดครับนะ งัดครับงัดครับงัดครับ งัดครับนะ งัดครับงัดครับ อู้ เครื่องโลดเลยอ่ะ
ใช่ตัวเมื่อกี้ไหมครับ
3 ตัวเบสเข้าไป2ดวงแล้ว
ขาดเหรอ
แมน
ฮะ
แมน อู้ แต่ว่าดวงมาโดน กัดอยู่4-5 รอบอ่ะ
อย่าเพิ่งมานะเดี๋ยวรอผมก่อนพรุ่งนี้ อย่าอยู่
ดวงสุดท้ายนะเบส
มาถ่ายคลิปกัน
โอ้ดีใจครับดีใจครับตัวนี้ ในเป็นตัวใหญ่กว่ามูเลยโถ
เฮ้ยหนาชีวิตไงไงในยุคสัน
สุดยอดสุดยอด
แม่มันก็สิบ่อยู่เต็มมึงนี่บ่พี่
นั่นละนั่นละ
มือผมสิลอยมากมือ
โหนั่นฮะตัวใหญ่ครับนั่นนะ ประมาณ ครึ่งโลได้ ตัวนี้ครึ่งโลแน่นอน ตัวมากพอดีวัดขึ้นเนี่ย เกือบบ่ติดว่าวัดรอดึงมาเลย
เบ็ดหนึ่งโอความ
แมนเบ็ดหนึ่งโอพร้อม
เบ็ดน้อยความ
อันนี้สายช็อคบ่มีเลยนี่ บ่เสียดายสองเบ็ดสองดวงอ่ะ
เอาไปใส่
นี่วะ
เปลี่ยนเลยครับเปลี่ยนใส่เลยมืออื่นเปลี่ยนใส่เลย
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับลองเบิ่ง เปิดติดใจ
ไปเอากระโดดยังไงอยู่นี่
เพราะว่าผมดึงไส้กรอกบอกว่าขาดไหม ดึงแห้งๆกับขาดก็คือ
เห็นนะ โอ้นั่นนะประมาณแบบ ไซส์สวยครับ6 ขีดได้มั้งเลย
ต้องไว้มาแล้วผมนี่
อันเนาะ เปื่อเอาดิของ
โอเคสวย
โอเค ถ้าว่าเอากลับเลยดีกว่ามาตื่นแล้ว <laughs> ได้คลิปแล้ว โอเคครับ ก็เวลาประมาณครับ6 โมง 6 โมง 39 นาทีครับนะ ก็อันนี้เพิ่งได้สดๆร้อนๆนะครับ ประมาณช่วง6 โมงเย็นครับ ตัวนี้ก็ไซส์ ครึ่งโลครับนะเกือบ6 ขีดครับนะตัวนี้
Wow.
ก็งัดได้ตรงจมูกตรงดั้งนี้เลย ยังมีแรงอยู่ ก็คือถ้าได้ตอนได้ปุ๊บนี่ผมเอาขึ้นมา เลยนะครับนะ ยังไม่มีขาตั้งกล้องเป็นที่เป็น อันนี้นะครับ ที่เป็นกิจจลักษณะเลยครับนะ นี่คลิปเพื่อโอ้โหตัวใหญ่มาก อันนี้น่าจะเป็นไซส์ใหญ่สุดครับชะโด ที่ผมได้ครับ ประมาณครึ่งโลครับนะ สวยครับ โอเคครับไซส์นี้เลย ครึ่งโลก็ตัวใหญ่แล้วนะ น่าจะเป็นไอช่อนใหญ่เลยแหละเดี๋ยวผมจะพามาปล่อยครับ เดี๋ยวปากฉีก จะมาปล่อยลงสระ ปล่อยลงเลยนะ ไป ตัวใหญ่มากครับตัวนี้ ประมาณเกือบ 6 ขีดได้ครับ ที่ผมเคยได้ใหญ่สุดนะ เกือบ 6 ขีดได้อยู่ที่ เกือบ 6 ขีดได้ครับ อยู่ที่หนองทุ่งใหญ่นะครับนะ ก็วันนี้ก็ได้มาหนึ่งแต้ม เดี๋ยวผมจะทำคลิปลงให้นะครับ ก็คลิปต่อไปจะเป็นอะไรยังไง ฝากนะ ฝากพ่อแม่พี่น้อง ฝากนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็พามาดูการปล่อยปลาแล้วก็การตกปลานี่แหละครับผม ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สระนี้ประมาณเกือบ 20 ตัวแล้วครับนะ บาย